สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Peter Boat นะครับมาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2568 แมนซิตี้สนใจเอนโซมาเรสกาไปคุมแทนเป๊ปนะครับแต่เชลซีก็พร้อมขู่กลับด้วย 1 ปัจจัย รวมไปถึงข่าวลือที่บอกว่าเชลซีพร้อมดึงเตียโกซิวากลับมา ความน่าเชื่อถือจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวมารอฟังกันได้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ ใครก็ตามนะครับที่อยากจะบำรุงผิวหน้า แนะนำให้ไปจัดจินเสงเซราครีมโสมสกัดนะครับทาแล้วสิวเก่าหายไปสิวใหม่ไม่เกิดลดปัญหารอยดำรอยแดงที่เกิดขึ้นจากสิว ทาเป็นประจำน่าจะกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็มีการรับรองโดยอย.กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากสาธารณสุขเรียบร้อย เจ้าของเป็นแฟนเชลซีบ้านอยู่ใกล้ๆปีเตอร์โบนี่เอง ยอดขายหลัก 4,000 กระปุกแล้วนะครับแล้วก็เราเป็นผู้ชายบำรุงผิวหน้าได้ หรือจะซื้อไปฝากคุณแฟนที่คุณรักก็ได้เช่นกัน ฝากไปอุดหนุนจินเสงเซราครีมโสมสกัดด้วยตอนนี้มีขนาด 30 กรัมแล้วนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่อยากจะตื่นมาปุ๊บถ่ายโล่งปั๊บนะครับไปจัดยาถ่าย 1 2 3 กันได้เลย เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรแก้ถ่ายท้องผูกขับลมปรับสมดุลการขับถ่าย สนใจสั่งซื้อสแกน QR code ด้านข้างได้เลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีส่ง ข้อความไปถามไปตอบถามเรื่องเกี่ยวกับการซื้อยาถ่าย 1 2 3 ก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่เขาก็ลงสปอนเซอร์ผมมานานเกิน 5 ปี รวมไปถึงถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวยาตัวไหนเป็นพิเศษนะครับคุณสอบถามได้หมดเลยเพราะว่าห้างขายยาจอมทองเขาก็เปิดคู่กับคนไทยมาหลายสิบปีแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดอยากได้ตัวยาตัวไหนสแกน QR code ไปสอบถามได้เลยฝากด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียน เป็น Offshore School นะครับเหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม .6 นะครับติดต่อที่เบอร์ 0819294229 ได้เลยครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่ปีเตอร์โบไปทัวร์ school มาเรียบร้อย โรงเรียนสวยงามน่าเรียนหนังสือมากๆนะครับส่งลูกส่งหลานไปเรียนกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานวิ่งด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ฝากด้วยนะ Bosch Charity Run 2026 Forward Together รวมพลคนวิ่งแบ่งปันสร้างสรรค์ยั่งยืน ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2026 นะครับ ณ สวนเบญจกิติกรุงเทพมหานคร โดยงานนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปมอบให้กับมูลนิธิทักษะเพื่อชีวิต ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีผ่านการออกกำลังกาย ค่าสมัคร 500 ถึง 650 บาทตามประเภทมีรางวัลอันดับ 1-3 ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะ ใครสนใจสมัครผมทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่อยากมีลูกนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จสักทีแนะนำให้ไปติดต่อที่คลินิก Inspire IVF ได้เลยนะครับอยู่แถวเพลินจิต Success Rate ในการมีลูกสูงถึง 76% ที่นี่เทคโนโลยีทันสมัยมาตรฐานระดับโลกพี่ยุ้ยจีรนันท์อดีตนางเอกชื่อดังก็มาติดต่อสอบถามที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จในการมีลูกนะครับไปที่นี่คุณเช็คได้หมดเลยครับเช็คโครโมโซมเช็คเรื่องการลดความเสี่ยงที่จะมีโรคทางพันธุกรรมเพราะ <coughs> ขอไปครับเพราะเราก็ไม่รู้นะครับว่าบรรพบุรุษของเรามาเป็นยังไงมาบ้างไปเช็คให้ชัวร์ก่อนเนี่ยดีที่สุดนะครับบอกมาจากปีเตอร์โบ๊ทสิทธิประโยชน์เพียบแล้วก็เขาลงสปอนเซอร์ผมยาว1ปีฝากคลินิก Inspire IVF ด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มข่าวสารกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ประเด็นใหญ่มาแรงนะครับเกี่ยวกับเรื่องแมนซิตี้ตามจีบเอนโซมาเรสกานะครับซึ่งมาช่วงหัวค่ำบ้านเรารายงานแรกสุดมาจากนักข่าว tier หนึ่งนะครับเดวิดออนสตีนบอกว่าแมนซิตี้ได้มองตัวเอนโซมาเรสกาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะแทนที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งแหล่งข่าววงในชี้ว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่เป๊ปจะอำลาซิตี้หลังจบฤดูกาล ส่วนสาเหตุที่เรือใบสีฟ้าชื่นชอบมาเรสกาก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเคยทำงานกับเป๊ปที่แมนซิตี้มาก่อนแล้วก็ตัวมาเรสกาเนี่ยเข้าใจสโมสรเข้าใจโครงสร้างทีมเป็นอย่างดีแต่ก็ต้องบอกว่าแม้มาเรสกาจะเป็น list ที่แมนซิตี้สนใจแต่ไม่ใช่คนเดียวที่ซิตี้สนใจนะครับน่าจะมีตัวเลือกอื่นๆด้วยเช่นกัน แล้วก็ ทางเดวิดออนสตีนเนี่ยเขาไปจัดรายการเพิ่มเติมนะครับเป็นรายการพอดแคสต์อัปเดตเรื่องนี้เดวิดออนสตีนก็บอกว่าเขารู้มานานละว่าแมนซิตี้สนใจเอนโซมาเรสกาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเนี่ยเรื่องใหม่หรือเปล่าไม่ใช่เรื่องใหม่ตอนนี้คนหลายคนพูดกันว่า เลียมโรซิเนียกุนซือของสตราบูกเนี่ย อาจจะได้คุมเชลซีในอนาคตไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาวก็ตามและนั่นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าเชลซีก็มีแผนสำรองเอาไว้นะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เดวิดออนสตีนบอก ส่วนไซมอนจอห์นสันนะครับนักข่าวสายเชลซีเขาวิเคราะห์นะครับบอกว่า ความสนใจ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย มันจะเป็นบททดสอบสำคัญเลยว่าเชลซีเนี่ยอยากให้มาเรสกาอยู่คุมทีมต่ออีกนานแค่ไหนซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีดราม่ากันอยู่ด้วยนะครับเกี่ยวกับสัมภาษณ์ไม่มีความสุขในช่วง 48 ชั่วโมง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยชมมาเรสกาหนักมากนะครับสัปดาห์ก่อนเป๊ปเพิ่งชมมาเรสกาบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็ตัวมาเรสกาเนี่ยยังได้รับเครดิตที่เชลซีไม่มากพอ เชลซีเองนะครับในมุมของเชลซีก็คงไม่อยากเสียโค้ชให้กับคู่แข่งร่วมลีกแล้วเชลซีเนี่ยก็วางโปรเจกต์ไว้ยาวเดี๋ยวจะรอรีวิวเอนโซมาเรสกาตอนจบฤดูกาลอีกที แต่อย่างไรก็ตามครับการเริ่มต้นโค้ชใหม่ ย่อมมีความเสี่ยงเสมอ แล้วก็ตอนนี้ไซมอนจอห์นสันบอกชัดเจนเลยนะครับว่าแฟนเชลซีเนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจนนะครับว่าเคียงข้างเอนโซมาเรสกาแล้วก็ร้องเพลงให้กำลังใจมาเรสกาในเกมที่ชนะคาร์ดิฟในศึกคาราบาวนั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่ ไซมอนจอห์นสันเขาวิเคราะห์ ทีนี้ครับ พอเราทราบแล้วว่าแมนซิตี้สนใจจริงๆนะครับ ไปดูอันต่อมา อันนี้เป็นเบนเจคอบส์นะครับ เป็นนักข่าวสายกลางอ่ะไม่ได้เป็นสายทีมไหนก็ <coughs> ความน่าเชื่อถือนี่ก็ ดูเป็นเรื่องๆไปดูเป็นเรื่องๆไป บางเรื่องก็ tier 2บางเรื่องก็ tier 3อาจจะฟังได้ไม่แย่นะครับเบนเจคอบเขาก็บอกว่า ได้สอบถามแหล่งข่าวเชลซีไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เชลซีเนี่ยปฏิเสธที่จะแสดงความเห็น แล้วก็มาเรสกาเนี่ยยังเหลือสัญญาอีกหลายปี ถ้าเกิดมีการทาบทามใดๆขึ้นมา ต้องคุยผ่านเชลซีเท่านั้น ไม่ใช่ไปคุยผ่านตัวเอเย่นจอร์จเมนเดสที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาก็ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาสูง แหล่งข่าวจากฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ยังมีสัญญาเหลือมากกว่าอีกหนึ่งฤดูกาล ซึ่ง ยังไม่ต้องการแสดงความเห็นใดๆต่อกระแสคาดเดาตอนนี้นะครับ บางทีเป๊ปอาจจะคุมต่อก็ได้ใครจะไปรู้ แล้วก็ในมุมเชลซีเองเนี่ย ก็ต้องการเก็บมาเรสกาไว้กับทีม มีแผนที่จะประเมินมาเรสกาล่วงหน้านะ ซึ่งเป็นช่วงซัมเมอร์ไม่ใช่ตอนนี้ แล้วก็นับตั้งแต่ มาเรสกาให้สัมภาษณ์เรื่อง 48 ชั่วโมงเนี่ย มันก็สร้างความงุนงงให้กับหลายคนในสโมสร ยังไม่ชัดเจนว่าคำพูดดังกล่าวเนี่ยเป็นการบ่งชี้ว่า เพราะมีข่าวกับแมนซิตี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ มีความเข้าใจกันว่ามาเรสกาอึดอัดใจบางอย่างมาระยะหนึ่งแล้ว แต่อย่างไรก็ตามแหล่งข่าววงในเชลซียืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาแค่คำพูดของมาเรสกาเป็นแค่การแสดงออกทางอารมณ์หลังจบแมตช์การแข่งขันเท่านั้นนะครับ ส่วนฟาบริซิโอโรมาโนนี่ก็ได้น้ำได้เนื้อเยอะอยู่พอสมควรครับ โรมาโนเขาบอกแบบนี้ครับว่า โค้ชคนหนึ่งที่เชลซีชื่นชมอยู่แน่ๆ ก็คือเลียมโรซิเนียคนนี้นะครับกุนซือของทางสตราบุกนะครับคนที่ใส่แว่นคนนี้ แล้วก็อยู่ในแก๊งบูโคอยู่แล้ว ซึ่ง ตอนนี้สิ่งที่เชลซีชื่นชมเลียมโรซิเนียเนี่ยมันเป็นการชื่นชมจากบุคคลภายในที่ทำงานด้วยกันอยู่แล้วนะครับไม่ได้บอกว่าชื่นชมเลียมโรซิเนียแล้วมาเรสกาจะต้องอำลาเชลซี 100% ไม่ใช่นะก็คือชื่นชมที่เขาทำผลงานได้ดีกับสตราบูกทำงานได้ดีมีความสามารถแต่จะบอกว่ามาเรสกาลาแน่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็โรมาโน่บอกเลยว่าการที่คุณจะไปบอกว่ามาเรสกาเตรียมอำลาเชลซี 100% หรือการจะไปบอกว่ามาเรสกากำลังจะไปแมนซิตี้หรือการจะบอกว่าเป๊ปกำลังจะลาซิตี้หรือการจะบอกว่าเชลซีเตรียมอนาคตล่วงหน้าไว้แล้วพวกคำถาม4คำถามเนี้ย โรมาโน่บอกว่ามันยังห่างไกลมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่โรมาโน่จะสื่อก็คือตอนเนี้ย ถามว่ามาเรสกาลาเชลซีชัวร์ไหมโรมาโน่สื่อว่าโหยังห่างไกลจากคำนั้นห่างไกลจากคำว่าลาเชลซีห่างไกลจากคำว่าไปซิตี้ห่างไกลจากสิ่งที่เป๊ป จะลาสโมสรแน่ๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันยังอีกนานนะครับแล้วก็โรมาโน่ก็บอกว่าเอนโซมาเรสกาเคยทำงานที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อน แล้วก็ระหว่างตอนที่อยู่ซิตี้เนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมมาอยู่เสมอหากวันหนึ่งเป๊ปอำลาทีมไป ก็มีโอกาสอยู่แล้วที่มาเรสกาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่บอร์ดบริหารแมนซิตี้สนใจ แล้วก็การที่มาเรสกาเปลี่ยนเอเย่นเป็นจอร์จเมนเดสนี่ก็มีผลอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งณปัจจุบันเชลซียังพอใจกับผลงานของเอนโซมาเรสกา มาเรสกาเคยขอเซนเตอร์คนใหม่แต่เชลซีไม่มอบให้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีช่วงเวลาที่มันไม่ลงรอยกันบ้างแต่มาเรสกายังมีสัญญาดังนั้น ถ้าซิตี้จะเอา เชลซีก็พร้อมแจ้งกลับไปว่าคุณต้องจ่ายค่าชดเชยมหาศาล เชลซียังไม่แสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มุ่งมั่นไปที่การแข่งขันในซีซั่นตามปกติซึ่งพวกเขาจะพิจารณาเรื่องมาเรสกาอีกครั้งหลังจบฤดูกาลทีนี้ครับ สิ่งที่เชลซีขู่กลับไปก็คือถ้าคุณจะจีบมาเรสกา ไม่ใช่ว่าถ้าเป๊ปวางมือ แล้วคุณดึงไปได้เลยเพราะเขายังเหลือสัญญากับเชลซีตามข่าวเนี่ย ถ้าเอาแบบสัญญาพื้นฐานนะครับยังเหลืออีก3ปี ซัมเมอร์นี้นะแต่ก็มีบางแหล่งข่าวบอกว่ามีออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปีด้วยนะครับเป็น4ปีแต่เราดู base ก่อน3ปีเนี่ยค่าเหนื่อยของเอนโซมาเรสกาแต่ละสื่อบอกไม่ตรงกันแต่ว่าเอาที่ตัวเลขโดยประมาณนะครับนั่นก็คือ ปีละ 4.5 ล้านปอนด์ปีละ 4.5 ล้านปอนด์ซึ่งถ้าเกิดแมนซิตี้คิดจะมาเอามาเรสกาที่เหลือสัญญา3ปีโดยประมาณนะ3 base ไว้ก่อนไม่รวมพวกเกี่ยวกับออปชั่นต่างๆถ้าคุณจะเอามาเรสกาคุณต้องจ่ายเงินชดเชยให้เชลซีตามสัญญาที่เขาเหลืออยู่นั่นก็คือ 13.5 ล้านปอนด์ ถ้า ซิตี้ยอมจ่ายเงินตรงนี้ กระบวนการก็คือฉีกสัญญาได้ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ 13.5 ล้านปอนด์ไม่ถูกนะครับเป็นตัวเลขที่สูงมากๆแต่ว่าสื่อเขาก็บอกว่า3+1ไม่รู้ว่าเชลซีอาจจะเรียกเป็น4ปีไปเลยไหมเพราะว่ามันเป็น club option ถ้ามันเป็น4ขึ้นมาตัวเลขมันก็จะต้องคูณเป็น4ไปนั่นก็คือ18ล้านปอนด์ ซิตี้จ่ายไหมถ้าซิตี้จ่ายเชลซีก็รั้งค่อนข้างยากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่นี่คือสิ่งที่แจ้งกลับไปนะครับว่าถ้าเขาจะเอาคุณต้องจ่ายค่าฉีกสัญญามหาศาลนะครับคำถามที่น่าสนใจ เชลซี ควรทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับควรทำยังไง ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าฉีกสัญญาเราก็รายงานไปแล้วแต่เรากำลังมองถึงความเหมาะสมคือผมจะบอกว่า ซิตี้จะสนมาเรสกาไม่แปลกลูกศิษย์เป๊ปทำงานมาก่อนรู้จักนักเตะชุดนี้ก็บางคนนะครับเคยร่วมงานกันมาสนใจไม่แปลกแล้วก็ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยมาเรสกาเพิ่งคุมทีมใหญ่ได้แค่ปีครึ่งนะแต่ก็เสกไป2แชมป์มันก็ไม่ธรรมดาอาจจะมีมุมอินดี้บ้างแต่ว่าอีกมุมที่เราต้องมองก็คืออินดี้เนี่ยถ้าแกไปทำใส่กับสโมสรที่ squad depth มันนิ่งกว่านี้สมมติไปอินดี้เปลี่ยนคู่เซนเตอร์แต่ซิตี้เป squad depth ให้แน่นกว่าเชลซีเงี้ยมันอาจจะไม่แกว่ง เท่าคุมเชลซีก็ได้เพราะเชลซีเนี่ยอินดี้ก็อินดี้จริงแต่มาเรสกาไม่เถียงเลยแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่า squad depth เรามันยังหลวมอยู่คือปริมาณมันพอแต่คุณภาพไม่ได้คุณดูเซนเตอร์เนี่ยเปลี่ยนจากชาโลบาโฟฟาน่าเป็นโทซินบาเดียชิลแม่งคนละเรื่องอ่ะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ซิตี้จะสนใจมาเรสกาไม่แปลกผมพูดเลยเพราะถ้าเกิดคุณไปจีบศิษย์เป๊ปคนอื่นๆอย่างเช่น แวงซองกองปานีเขาก็กำลังไปได้สวยกับบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันซึ่งมาเรสกาก็เพิ่งมีข่าวระหองระแหงกับบอร์ดบริหารไปเขาจะสนใจก็ไม่แปลก ส่วนในมุมของผมเองผมรู้สึกว่า เอาจริงๆ ผมย้ำเสมอว่าเราต้องแยกแยะนะครับแต่ผมแค่มองว่าบางครั้งอ่ะคนก็ด้อยค่ามาเรสกาเกินมาจริงๆนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่บ่นแล้วก็วิจารณ์มาเรสกานะแต่ผมก็ดูเป็นนัดๆอ่ะนัดไหนดีผมก็ชมนัดไหนไม่ดีจัดตัวอินดี้เปลี่ยนตัวอินดี้ผมก็บ่นผมก็วิจารณ์ <coughs> แต่ผมดูเป็นนัดๆไปนะครับซึ่งถ้าเกิดตัดคำว่าดูเป็นนัดๆวิจารณ์เป็นนัดๆไปเนี่ยดูเป็นองค์รวมเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าผมรู้สึกกับมาเรสกาบวกมากๆอยู่นะยังห่างไกลจากคำว่าแง่ลบ เพราะเหมือนที่บอกเขาเพิ่งอายุ45ยังเป็นกุนซือหนุ่มอยู่เลย แล้วก็เพิ่งคุมทีมได้ปีกว่าๆ squad บางตำแหน่งอยากได้ก็ได้ไม่สุดแต่ทำได้ประมาณเนี้ยแชมเปี้ยนลีกอาจจะน่าผิดหวังหน่อยเพราะว่าดูทรงแล้วโอกาสไปเพลย์ออฟสูงมากแต่มันก็ยังอยู่ในเส้นทางไงเพลย์ออฟมันก็ยังไม่ได้ตกรอบไงพรีเมียร์ลีกก็ยังอยู่ในกลุ่ม top 4บอลถ้วยทั้งคาราบาวทั้ง FA ครับมันก็ยังอยู่ในเส้นทางหมดอ่ะผมแค่รู้สึกว่า ถ้าเชลซีเสียมาเรสกา คุณจะเอาอะไรมารับประกันว่าเลียมโรซิเนียจะดีกว่ามาเรสกา ความกดดันมันต่างกันเยอะนะครับ โรซิเนียคุมแค่สตราบูกซึ่งแรงกดดันน้อยมากไม่ได้เยอะอะไรมาเรสกาเนี่ยหลายกุนซือและที่แบบ step up มาคุมทีมใหญ่แล้วพังคุณดูอย่างแกรมพอตเตอร์อันนี้ตัวอย่างเห็นชัดว่าไม่ work รูเบนอาโมริมก็ยังผีเข้าผีออกอยู่มันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายอันนี้บอกเลย step up ขึ้นมาคุมทีมใหญ่แต่มาเรสกาก็ถือว่าทานตรงนี้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็พวกเกม big เนี่ย เกมเจอทีมใหญ่ด้วยกันเนี่ยสังเกตมาเรสกาแท็กติกไม่ค่อยไปรองเขาผมรู้แหละว่ามาเรสกามีความอินดี้อยู่บ้างแต่ในเชิงการวางแผนวางกลยุทธ์เพื่อต่อสู้กับทีมที่เขาเจ๋งเหมือนกันโค้ช top เหมือนกันเนี่ยมาเรสกาไม่ค่อยไปรองเขานะหลายครั้งทำได้ดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมผม ผมไม่รู้นะว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามปัจจุบันผมยังไปต่อกับมาเรสกาบ่นไหมบ่นถ้าไม่ดีก็บ่นอยู่แล้วแต่เราดูเป็นนัดๆแต่ผมอยากไปต่อกับมาเรสกามากกว่า ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับอ่ะนี่คือความเห็นของผมนะครับทีนี้ครับเรามาดูกันที่เรื่องของเตียโกซิวา แต่ข่าวเนี้ยก็ ใช้คำว่าไงอ่ะต้องกรองหน่อยเพราะว่าคนที่รายงานเนี่ยแกรมไบลี่แกเป็นสาย gossip ไงประมาณ tier 4 tier 5นะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับแต่เขาเขียนยาวมากเลยเขาบอกว่า เตียโกซิวากำลังมุ่งหน้ากลับสู่ยุโรปแล้วก็เปิดกว้างสำหรับการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งแล้วก็รวมถึงการกลับเชลซีก็เป็นไปได้ ตัวซิวาเนี่ยไม่ได้ติดทีมชาติบราซิลมาตั้งแต่ปี 2022 แต่เป็นที่เข้าใจกันว่าคาร์โลอันเชลติไม่ปิดโอกาสเรียกกลับมา ทำให้ซิวามองว่าถ้าเกิดได้เล่นในยุโรปอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่ดีอาจจะมีโอกาสได้กลับไปติดทีมชาติบราซิลก็ได้อังกฤษก็เลยเป็นจุดหมายในอุดมคติของเตียโกซิวาเพราะว่า แม้เขาจะอำลาเชลซีไปตอนปี 2024 ไปอยู่กับฟลูมิเนเซ่แต่ว่าครอบครัวของซิวาลูกทั้งสองคนนะครับก็ยังอยู่ที่อังกฤษอยู่สนามซ้อมคอปแฮม นะครับคนโตนี่เล่นแบ็กซ้ายได้สัญญาอาชีพจากเชลซีแล้วด้วยนะครับแล้วก็ แหล่งข่าวบอกว่า ถ้าเลือกได้ซิวาอยากกลับมาลอนดอนอีกครั้งตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอทางการยื่นเข้ามาแต่กำลังมีการคุยกับเอเย่นแล้วก็คนกลางต่างๆอยู่นะครับแล้วก็แกรมไบลี่บอกว่าเชลซีเองก็ทราบดีครับว่าเตียโกซิวาพร้อมย้ายทีมแล้วก็มีอีกหลายทีมในลอนดอนที่สนใจทั้งคริสตัลพาเลซฟูลแลมเวสต์แฮมแม้จะอายุ 41 ปีแล้วก็ตามแต่ซิวาเนี่ยไปอยู่ฟูมิเนเซ่เนี่ยเป็นตัวหลักลงเกือบทุกนัดเลยนะครับสภาพร่างกายยังพอไหวซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายทีมให้ความสนใจ ฝั่งของดาเรนเบนอดีตกองหน้าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกครับดาเรนเบนบอกว่าถ้าผมเป็นเชลซีจะพยายามดึงเอาซิวากลับมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าเกิดเป็นนักเตะก็ให้เขาลงเล่นไปเลยเพราะว่าผมดูเขาเล่นกับฟลูมิเนเซ่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกมาแล้วเนี่ยเตียโกซิวายังดูดีอยู่มากๆเลยทีเดียว ก็ย้ำนะครับว่าข่าวนี้ฟังหูไว้หูก่อนคือซิวาหมดสัญญากับฟลูมิเนเซ่แล้วจริงๆแล้วก็อยากจะกลับมายุโรปจริงอันนี้น่าจะเป็นข่าวจริงนะครับแต่ ซิวา อยากกลับมาเชลซีชัวร์ไหมเชลซีจะเซ็นสัญญากับเตียโกซิวาไหมเนี่ยผมยังไม่มั่นใจไอ้เรื่องนี้ผมว่า รอพวกสื่อ tier หนึ่งรายงานรอแมตต์รอคีแรนกิลโรมาโนจอห์นสัน นิซาคินเซล่าถ้าพวกนี้มาเนี่ยค่อยลุ้นแต่ในความเห็นของผมนะ ผมว่า ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่แกรมเบอรี่พูดจริงไหมกับการที่อยากกลับไปติดทีมชาติเพื่อเล่นบอลโลกแต่ไม่ง่ายนะครับ41 ปีที่จะติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกไม่ง่ายถ้าซิวามีจุดประสงค์ว่าต้องการกลับไปติดทีมชาติเล่นฟุตบอลโลกเนี่ย ผมว่า ดูจากแนวทางเชลซีอาจจะ support ตรงนั้นได้ไม่เต็มที่ต่อให้เซ็นกลับมาโอ้ซิวาดีกว่า โทซินบาเดชิลอยู่แล้วแต่จะเบียดตัวจริงได้ชัวร์100%หรือเปล่ากับแนวทางที่เชลซีเน้นความสดใหม่เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจ แต่ถ้าจุดยืนซิวาไม่ใช่การกลับไปเล่นฟุตบอลโลกซิวาแค่อยากกลับมาอยู่ลอนดอนอยู่ใกล้ๆกับลูกชาย อันนี้ผมเชียร์เลยผมรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเชียร์ให้เซ็นเข้ามาเป็นบทบาทไหน ไอ้ retire เขาน่าจะยังไม่ retire แต่ถ้าเซ็นมาเป็นตัว rotation แล้วแบบ ผมว่าแฟนเชลซีก็รู้ว่าฟอร์มซิวาตอนสโมสรโลกเผลอๆดีกว่ากองหลังเชลซีหลายคนตอนนี้เซ็นเข้ามาเป็นรุ่นพี่คอยติวคอยให้คำแนะนำน้องๆเนี่ย นี่น่าสนใจจอห์นเทอร์รี่ยังบอกเลยว่าเซ็นมาไม่ต้องเล่นทุก week ก็ได้แต่ใครก็ตามที่คุณได้เล่นกับเตียโก้ซิวา คุณจะได้ประสบการณ์เต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาผมว่าผมไม่ติดขัดอะไรนะจากความรักที่แฟนเชลซีมีให้กับเตียโก้ซิวาอยู่แล้วเนี่ยถ้ากลับมาไม่ติดขัดอะไรอยู่แล้วแต่แค่ยังไม่มั่นใจว่าข่าวนี้จริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับปิดท้ายกันสั้นๆครับเรื่องเกี่ยวกับดราม่าเกี่ยวกับสปอนเซอร์ เท้าความกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ดีลเนี่ยที่เป็นลงสปอนเซอร์แขนเสื้อของฝั่งอาร์เซนอลเนี่ย ตอนแรกมันมี account วงในอาร์เซนอล Hand of Arsenal บอกว่า อันเดรียแบต้าผอ.กีฬาอาร์เซนอลไปฉกมาจากเชลซีเขาบอกว่าตอนแรกเชลซีจะไปดีลจากสปอนเซอร์ดีลเนี่ยให้มาลงสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อแต่อาร์เซนอลไปฉกมาแค่ลงแขนเสื้อเฉยๆแล้วก็โอ้โหแฟนอาร์เซนอลล้อเชลซียับเลยนะครับซึ่งในภายหลังเชลซีเนี่ยแจ้งแหล่งข่าวให้ปัดข่าวนี้แบบทันทีมากันครบแมตต์ลอนิซ่าคินเซล่าคีแรนกิลไซมอนจอห์นสันมากันครบทุกคนสวนกลับเลยว่าไม่จริงดิวไม่เคยมาคุยอะไรกับการเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเชลซีเลยเขาสนใจแค่สปอนเซอร์แขนเสื้อแต่เชลซีมี FST อยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาก็ได้แล้วก็งบประมาณของดีลอ่ะมันไม่พอที่จะลงเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเพราะฉะนั้นข่าวนี้มันมั่วแล้วก็ทางคีธไวเนสนะครับคนนี้เป็นอดีต CEO ของเอเวอร์ตันเขาบอกว่าเขาสอบถามคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาคีธไวเนสบอกเลยว่าข่าวนี้มั่วจริงไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าทางดีลเนี่ยเขาไม่ได้มีงบพอที่ทำข้อตกลงเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเชลซีได้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ ไม่จริงนะครับ Hand of Arsenal ปกติแม่นมาก tier ศูนย์เลยครับแต่เรื่องนี้พลาดน่าจะได้รับบีฟมาแบบผิดๆนะครับพลาดแล้วก็อันนี้ผมก็พูดได้ว่าผมถามทางฝ่ายการตลาดเชลซีมาแล้วเรื่องนี้ที่เชลซีโต้กลับเชลซีโต้กลับจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันทำให้สโมสรเสียภาพลักษณ์เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่พยายามจะแบบว่าโอ้โหไปฉกสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเชลซีเพื่อไปลงแค่แขนเสื้ออาร์เซนอลอันนี้ข่าวมั่วนะครับไม่จริงนะครับดีลสนใจแค่สปอนเซอร์แขนเสื้อแต่เชลซีมีเจ้าอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เกิดขึ้นไม่ได้แค่นั้นนะครับอันนี้เชลซีพร้อมใจกัน brief นักข่าวเต็มที่ให้ปัด เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่จริงแน่นอนนะครับอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เจ้าของแฟนเชลซีนะ ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่นะครับปีที่พบไปทัวร์สคูลมาเรียบร้อย โรงเรียนสวยงามน่าเรียนมากๆนะครับ ฝากคลินิก Inspire IVF ด้วยครับ ใครมีบุตรยากติดต่อสอบถามกันได้เลยครับ พี่ยุ้ยจิรนันท์อดีตนางเอกชื่อดังมาติดต่อที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จในการมีลูกเขาลงสปอนเซอร์ผมยาวๆ 1 ปี ฝากยาถ่าย 1 2 3 ใครอยากจะตื่นมาปุ๊บถ่ายลงปั๊บนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน QR Code ได้ พี่เจ้าของแฟนเชลซีลงสปอนเซอร์ผมมานานเกิน 5 ปีแล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากจินเสงเซราครีมสมสกัดใครอยากจะบำรุงผิวหน้าไปอุดหนุนกันได้เลยครับ เจ้าของแฟนเชลซียอดขายดีมากหลัก 4,000 กระปุกแล้วตอนนี้มีขนาด 30 กรัมมาด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาดไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากงานวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครสนใจนะครับ Bosch Charity Run 2026 นะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2026 ช่องทางสมัครวิ่งนะครับ อยู่ที่ description ของช่องปีเตอร์เรียบร้อย ฝากด้วยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย